สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากิน
หอยเด้อจ้า อันนี้เขาเอิ้นหอยหยังจ้าเอ้ยวาย
หอยขมหรือหอยจุ๊บ
โอ้ยอะหอยจุ๊บ
แต่ว่าคนบ่ได้จุ๊บเด้อจ้ะ
แล้วมันกินอะไรจ๊ะ
เอาไม้แหย่เข้าไปแล้วก็ดึงออกมา
ใช่ว่ามันหอยจุ๊บ
หืม อ๋อทิ่ม
เนี่ยพี่น้องน่ากินมาก
เนี่ย เป็นแบบนี้เด้อจ้ะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็มักกินแบบบ่ต้องเอานี่ออก อืม
และอันข้างล่างมันคือหยังจ้ะเอ้ยวาย
หึ
อันเส้นยาวๆดื้อๆๆๆเนี่ยอันเนี้ย
ไข่
เหรอน้องวุ่นย้านมันเกิดในท้องน้องวุ่นอะ
ช่องฮักนก ชาแนล ก็มีขายเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ช่องน้องวุ้นน้องวายก็มีขายเด้อจ้า พี่น้องคนใดสนใจก็สามารถทักเพจหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยเด้อจ้าว่าสนใจ เดี๋ยวน้องวุ้นน้องวายสิทักไปหาเด้อจ้ะ
แต่ส่วนมากอยากให้พี่น้องทักมาเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางคอมเมนต์มันก็บ่ขึ้น
อืม ยาวๆเลยนี่เลยเด้อจ้ะ สามารถเอาไปแกงก็ได้เด้อน้องวุ้น น้องวุ้นเคยกินแกงหอยจุ๊บบ่
เคยจ้ะ
ที่มันต้องดูดเอาอะ
มีมื้อนี้มีข้าวได้เอื้อวาย
อืม
อุ๊ยอืมกิโลบ่แพงนะพี่น้องหลักสิบหลักร้อยขอยอกขอยอกถ้าขายดินลดราคาให้ได้
อืม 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 แบบจุ๊บนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องแบบว่า ตัด ตัดก้น แล้วก็แกะฝาในหัวก็ดูด
ได้คือกันติ
ได้จ้ะ ดูดก็ออกได้นี่นะ
อืมเอาไปหยัง
เว้าหยอก มันต้องตัดก้นก่อนแล้วค่อยดูดได้
เอาเถอะว่าบอกแกะว่าได้
ลองแล้วมันบ่ได้
อุ๊ยมีลูกหอยด้วย
อืม
อันนี้ไม่ใช่หอยเลี้ยงนะคะเป็นหอยธรรมชาติ
อืม
หอยอันนี้ก็ถือว่าหาง่ายอยู่เนาะจ้ะแต่พี่น้องทางอื่นอาจสิบ่ได้กินหอยเราอะ
อืม หอยเรานี่ มีทั้งเพศผู้เพศเมียเด้อจ้ะ แต่บ่รู้ตัวใดเพศผู้ตัวใดเพศเมีย อืม
ถ้าหอยมีแต่ตัวมีมันสิมีลูกบ่
ก็มี มั้ง อาหารอีสานบ้านบ้านไปงมเอาเด้อจ้ะพี่น้อง แบบนี้อากาศร้อนร้อนแบบนี้พี่น้องเพิ่นก็งมหอยมาขายเด้อจ้ะ บางคนเพิ่นก็ไปหว่านแหเนาะจ้ะ
หว่านแหแต่หว่านบ่ได้เนาะบางคนก็ได้
แม่นพี่น้องบางคนเพิ่นก็ยังบ่เคย บ่เคยหว่าน เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวเอื้อยวายสิพาน้องวุ้นไปหว่านแหให้เบิ่งสิโชว์ skill การหว่านแห หอยนี่หวานเด้อจ้ะบ่ได้ขม
แม่น กึดกึดกึดเลยน้องเนาะ
อืม
มื้อนี้หอยแพงกว่าตำบักหุ่งก็เลยต้องกินของแพงเนาะพี่น้องอะ
แม่น อืม
ตำบักหุ่งครกนี้บ่มีไผเฮ็ดได้เด้อจ้ะ
เป็นหยังจ้ะ
ก็แม่น้องวุ้นเฮ็ดเนาะก็มีแต่แม่น้องวุ้นเฮ็ดผู้เดียวตั่ว
มักสุกก็หอยนี่ล่ะ กินแนวใดก็บ่เบื่อ
น้องวุ้นมักจุ๊บหอย
อืม
เป็นจุ๊บแรกในชีวิตน้องวุ้น
อาจจะเป็นจุบสุดท้ายนำ
โอ๊ย
หืม หลายหลายอยู่นี่น้องวุ้นว่าจักโล
โลหนึ่งจ้ะ
อุ๊ย คือรู้อะ
สองโลเลย
โลหนึ่ง
เอ้ยว่าอื้อ
แต่พ่อดำเลาอันนี้ ชั่งกิโลขายให้พี่น้อง แล้วมันเหลืออีกอันหนึ่งพ่อดำก็เลยเอามาต้ม
โลหนึ่งได้หลายแรงพี่น้อง
แม่น
ส่วนมากก็สิเฮ็ดถุงละโลไว้เนาะบ่ค่อยเฮ็ดถุงละครึ่งโลดอก
เพราะว่าส่วนมากพี่น้อง เอฟ ซี เรานี่ซื้อโลหนึ่งอย่างเดียวเลย
พี่น้องทางเรามีแต่คนรวยรวย
แต่ว่าคนขายบ่รวย กำไรก็ได้นิดเดียวเด้อจ้ะ เพราะว่าอยากให้พี่น้องนี่ ได้ ของที่ราคาถูกแต่ได้มาตรฐานเด้อจ้ะ
เผลอๆหอยเราไปหาเองซ้ำ
แม่น หอยนี่เพื่อสิได้ก็บ่ได้แม่นง่ายง่ายเดะจ้ะต้องไปงมอยู่หั้นน่ะพี่น้องเป็นชั่วโมง
เนาะโตก็น้อยๆ
มีหอยใหญ่กับหอยน้อยเด้อจ้ะ บางเทื่อน้ำมันหลายก็ต้องมุดลงไปงมเอา
หอยนี่ก็บ่มีไผเฮ็ดได้
เป็นหยังจ๊ะ
เพราะว่าพ่อน้องวุ้นเฮ็ดได้คนเดียว แบบนี้
อ๋อ จ้ะ หือ ต้มก็แซ่บ ต้มจิ้มกินกับแกล้ม เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาน้องวุ้นไปงมหอย
ไม่ไปด้วย
เป็นหยัง
คร้าน ตอบเพจอยู่ในเรือน ตอบเพจให้พี่น้องอย่าให้ว่าไปโฮมเลย
อืม
น้องวุ้นแหล่อยู่ให้น้องวุ้นไปแหล่ดีกว่า
เย็นเดะน้องวุ้น ไปงมหอยนี่เย็นเย็น
ย้านเป็นไข้จ้ะน้องวุ้นแฮ่งบ่สำบายอยู่
หือ
จะกินข้าวแซ่บพี่น้อง
หือ หมู่น้องวุ้นเอิ้นหา
หมามันหอนจ้ะ เขาบ่ได้เอิ้นหาหมู่แต่ว่าคือรู้น้องวุ้นยังบ่รู้เลย
เอ้า ก็หมาหอนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแสดงว่ามันเอิ้นหาหมู่
เลยว่าคือรู้เขาเอิ้นหาน้องวุ้น
ก็มันเอิ้นวุ่นวุ่นตั้งใจฟัง
มันมันเอิ้น
อู้ มันน่าวุ่นพี่เนาะ
มื้อนี้พี่น้องก็อาจสิคิดว่าเป็นหยังคือบ่ได้ยินเสียงพระสวดอีกแล้ว
เพราะว่าเพิ่น
เพิ่นบวชแล้วเด้อจ้ะแม่นบ่หรือว่าหยัง
เพิ่นสึกแล้ว
อืมถ้าเป็นน้องวุ้นน้องวุ้นบ่สึกเด้พี่น้องอยู่วัดคือสิดีเนาะเออว่าเนาะ
แล้วแต่คนจ้ะ
ถ้าน้องวุ้นไปอยู่วัดน้องสิเอาน้องเอื้อยไว้ไปนำ
บ่จ้ะบ่เป็นหยัง
หิวยามใดก็ออกมานะ เพราะว่าร้านก็อยู่ใกล้วัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> บ่บาป
อืม
เผ็ดจวดจ๊าดมากค่ะพี่น้อง
แม่น
อืม เอายังบ่ได้ จิ้มกับตำบักหุ่งนี่คือสุดยอดเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าความกึดกับของหอยกับกึดของมะละกอนี่ มันอร่อย เดี๋ยวว่าบ่เข้าใจ
ฝากหน่อยเด้อจ้าพี่น้องฝากซื้อหอยซอยหน่อยเด้อจ้า
หอยช่องเราก็มีขายเด้อจ้ะ ราคาก็น่ารักเด้อจ้ะ บ่แพง
แม่นจ้ะ
พี่น้องคนใดสามารถติดต่อได้เด้อจ้ะ บ่ว่าสิเป็น LINE แอด ทางเพจ หรือว่าสิโทรมาหาก็ได้เด้อจ้ะ หรือว่าพี่น้องคนใดที่ทักบ่เป็นก็ใต้คอมเมนต์ไว้เลยเด้อจ้า
พี่น้องท่านใดย้านโกงก็ขอเบอร์โทรก่อนเด้อจ้าก่อนสิซื้อเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า
จ้าก็อย่าลืมซื้อของซอยน้องวุ้นกับเอื้อยวายเด้อจ้าทางเฮานี่ก็มีเด้อจ้าหอยจุ๊บหรือหอยขมเด้อจ้าชื่อขมแต่ไม่ขมนะคะหวานซื้อแล้วค่ะ
อืม
ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ